สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มีเรื่องอยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคำถามที่มาจากคุณผู้ชมนะ มาถามมานาหลังไมค์นะว่า มานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปชื่อน่าจะประมาณว่า นาร์ซิสซิสต์ มีความสุขไหมเนี่ย ใน ใน ในคลิปนั้นมานาตอบว่า นาร์ซิสซิสต์ เป็นคนที่ไม่มีความสุขนะคะ และตรงกันข้ามเป็นคนที่มีแต่ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองอะไรประมาณนี้นะ แต่ทำไมสิ่งที่คุณผู้ชมท่านนี้เห็นเนี่ย คือ นาร์ซิสซิสต์ ในชีวิตของเขาอะดูมีความสุขจังเลย เป็นคนที่พูดอยู่บ่อยๆว่าฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนอารมณ์ดี ฉันทำอะไรฉันก็มีความสุขอะไรเงี้ย ตกลงคือ นาร์ซิสซิสต์ เขามีความสุขจริงๆไหม เพราะว่าสิ่งที่มานาพูดใช่ไหม กับสิ่งที่คนคุณผู้ชมท่านนี้เห็นเนี่ย มันไม่ตรงกันนะคะ อันนี้พูดออกตัวไว้ก่อนว่าถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปนั้นมานาก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ตอนท้ายของคลิปวันนี้นะคะ ทีนี้คำตอบที่มานาให้กับคุณผู้ชมท่านนั้นหลังไมค์เนี่ย มานาเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทางนี้ด้วยเหมือนกันนะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามานาตอบว่าอะไรนะ คำตอบแรกก็คือว่ามานาพูดหลายทีแล้วนะในหลายๆคลิปนะคะ ว่าเวลาดูใครให้ดูที่การกระทำไม่ใช่ดูที่คำพูดนะคะ เพราะว่าคนเราพูดอะไรก็พูดได้อะฉันเก่ง ฉันรวย ฉันดี ฉันมีความสุข ฉันนู่นนี่นั่น คือพูดอะไรก็พูดได้ แต่ว่าสิ่งที่จะเห็นเป็นหลักฐานเนี่ย มันคือการกระทำ ใช่ไหมคะ หรืออะไรที่เขาทำออกมาแล้วเราเห็นผลงานน่ะ อย่างเช่น มานาเป็นคนชอบทำอาหารกับชอบเย็บผ้า ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเคยแวะไปดู Instagram ของมานานะ ทั้งมีสองอันคือทำอาหารกับ กับเย็บเสื้อผ้าเนี่ย มันจะเห็นเองว่าผลงานที่มานาโพสต์เป็นประจำเนี่ยว่ามานาทำอาหารอะไร มานาเย็บเสื้อผ้าอะไร คือมานาไม่ต้องไปนั่งประกาศให้คนอื่นรู้ว่าฉันชอบแบบนี้ แต่คนมาเห็นตรงนี้ก็รู้เองว่าเออคงชอบทำแหละ ไม่งั้นไม่ ไม่ทำออกมาเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ นาร์ซิสซิสต์ พูดเนี่ย มานาก็ถามเขากลับว่าเออเขาพูดว่าเขามีความสุขนู่นนี่นั่น แล้วการกระทำเขาเป็นยังไง คำตอบก็คือการกระทำเขาทะเลาะกับใครไปทั่ว มีปัญหากับคนอื่นไปเรื่อย อะไรเงี้ย แบบมีประเด็นได้ทุกอย่างทุกสิ่งนะคะสรุปว่าคนที่มีความสุขเนี่ย เขาจะทะเลาะกับคนอื่นบ่อยๆไหม <laughs> การทะเลาะกับคนอื่นบ่อยๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่นำพามาซึ่งความสุขนะคะ มีแต่นำพามาซึ่งความโกรธโมโหเจ็บใจไม่พอใจความปวดหัวใช่ไหมที่ต้องมานั่งทะเลาะเถียงกับคนอื่น สิ่งที่เราเห็นน่ะ มันไม่ใช่ความสุข ต่อให้ปากเขาจะบอกว่ามีความสุขแค่ไหนก็ตามนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะว่าดูใครให้ดูที่การกระทำไม่ใช่ดูที่คำพูดนะคะแล้วก็มาอยากจะเพิ่มนิดนึงว่า มันเป็น สิ่งที่มานาสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าท่านผู้เชี่ยวชาญคนไหนเคยพูดถึงว่าหรือเปล่านะมานาก็ยังไม่เคยได้ยินนะคะ คือ นาร์ซิสซิสต์บางคนเนี่ยชอบพูดทำนองว่า อืม ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเพราะมานาอยู่ต่างประเทศใช่ไหม เขาจะพูดว่า I'm so happy happy Monday happy Tuesday happy Wednesday เหมือนต้องแบบ happy happy มีคำนี้ตลอดเวลา แล้วก็แบบ ทำตัวร่าเริง คือเอาไงดีอะ คุณผู้ชมคงนึกภาพออกนะ เช้าวันจันทร์เนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะแบบสังกะตายนะคะ <laughs> คือ ยัง ยังไม่ฟื้นจากวีคเอนด์นะ ยังไม่อยู่ในโหมดที่แบบว่าลุกขึ้นทำงานอะไรเงี้ย ต้องรอแบบ กาแฟ ออกฤทธิ์นิดนึงนะคะ ช่วงวันจันทร์ตอนเช้าอะ พอเริ่มเที่ยงคนจะเริ่มแบบโอเคเข้าโหมดทำงาน พอบ่ายวันจันทร์ปุ๊บทุกคนจะแบบเออกลับมาสู่สภาวะปกติของการทำงานใช่ไหม แต่ว่า Narcissist เนี่ยชอบโผล่มาวันจันทร์ตอนเช้าแล้ว Happy Monday เป็นยังไงบ้างแบบร่าเริงแบบแจ่มใสแล้วทุกคนก็จะแบบ อะไรของเขาวะ <laughs> คือทุกคนยังมึนอยู่นะคะ เนี่ย Narcissist มักจะมีคำพูดอย่างเงี้ยบ่อยๆว่า Happy Happy ฉันเป็นคน Happy แต่ พูดได้เลยว่า Narcissist เนี่ยเขาเป็น เป็นคนที่ชอบแสดงออกหรือทำอะไรตรงข้ามกับความเป็นจริงอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนชอบสร้างภาพ เขาเป็นคนชอบสร้างตัวตนจอมปลอมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาพูดบ่อยๆ คือสิ่งที่เขาพยายามจะสร้างภาพให้คนอื่นเชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้น ซึ่งมันตรงกันข้ามกับความเป็นจริง มานากล้าพูดเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลา Narcissist พูดอะไรบ่อยๆอ่ะ ฉันเก่ง ฉันรวย ฉันมีความสามารถ ฉันหน้าตาดี ฉันเป็นคนเด่นคนดัง มีชื่อเสียง มีคนชอบฉันเยอะแยะ มานาจะคิดว่าความจริงเป็นตรงกันข้ามก่อนเลย จนกว่าจะมีอะไรมาพิสูจน์ให้เห็นว่ามานาเข้าใจผิดนะคะ วงเล็บนะว่าในกรณีนี้สำหรับคนที่เป็นคน toxic หรือเป็น narcissist นะ ไม่ใช่คนทั่วไป ต่อมาเหตุผลที่สองนะ ว่าทำไม มานาเชื่อว่า narcissist พูดว่าตัวเองมีความสุขมากๆ แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีความสุขนะ ก็คือ คนที่เป็นอะไรเนี่ย เขาไม่ต้องพูดเองหรอก คนอื่นจะเป็นคนพูด อย่างที่ก็คล้ายๆกับข้อแรกนะ คือเวลาเราเป็นอะไรหรือเรา เราเป็นตัวของเราแบบเนี้ย เรา เรา เราเป็นแบบนี้อยู่เป็นปกติอะ คนอื่นก็จะเห็นเราเป็นอย่างนี้ปกติใช่ไหมคะ เขา เขาก็จะเห็นถึงความคงที่อะว่ามันเป็นแบบเนี้ย แบบนี้ที่ว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นระยะเวลานานแล้วเราเป็นอย่างนี้ของเราอย่างนี้แหละ เราเลยไม่จำเป็นต้องไปพูดให้ใครฟัง หรือพยายามเกลี้ยกล่อมให้ใครเชื่อว่าเราเป็นแบบแบบนี้ เพราะเขาเห็นเอง แล้ว ถ้าว่าเราเก่ง เราดี เราฉลาด เราหน้าตาดี เราดัง เรามีความสามารถอะไรก็แล้วแต่ หรือเรารวย เราไม่ต้องพูด เพราะเราเป็นอย่างนี้ของเราทุกวัน ใช่ไหม แล้วคนอื่นเนี่ยจะเป็นคนพูดเอง คือพูดง่ายๆ มานะก็พูดให้เยินเยอะเนาะ การที่เรามีอะไรดีอ่ะเราไม่จำเป็นต้องโฆษณาตัวเองบ่อยๆเยอะๆแต่จะเป็นคนอื่นน่ะที่พูดชมเรากลับมาเองถ้าเราบอกว่าเราสมมตินะมานาคิดว่าตัวเองสวยมากมานาไม่ต้องไปพูดเที่ยวประกาศบอกใครว่าฉันสวยอย่างนั้นฉันสวยอย่างนี้ฉันสวยเท่านั้นเท่านี้จะมีแต่คนพูดใส่มานาเองว่าเออมานาสวยนะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะยกตัวอย่างให้ฟัง นั่นแหละคือถ้าเรามีอะไรดีอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องโฆษณาตัวเองขนาดนั้นคนอื่นต่างหากที่จะเป็นคนพูดสิ่งนั้นใส่เรานะคะเพราะฉะนั้น การที่นาร์ซิสซิสต์มาบอกว่าฉันมีความสุขฉันเป็นคนมีความสุขฉันเป็นคนอารมณ์ดีนู่นนี่นั่นดูซิว่าใครพูดใส่เขาบ้างหรือเป็นเขาที่พูดอยู่คนเดียวใช่ไหม โอเคข้อสุดท้ายข้อที่สามนะ คนที่ เวลาพูดอะไรบ่อยๆเยอะๆแล้วมันไม่เป็นความจริงอะมานาเชื่อว่าเขาพยายามพูดเพื่อเกลี้ยกล่อมเหมือนสะกดจิตตัวเองให้ตัวเองเชื่อว่า เราจะเป็นแบบนั้นก็คล้ายๆ fake it until make it นะคะคือ คุณผู้ชมนึกภาพตาม สมมติว่า มานาละกันสมมุติว่ามานาเป็นคนไม่ไม่มีความมั่นใจเป็นคนตื่นตระหนกง่ายโดยเฉพาะเวลาจะไปสัมภาษณ์งาน ซึ่งเมื่อก่อนเป็นนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยขนาดนั้นแล้วนะพอฝึกมาระดับนึงแต่เป็นว่าย้อนกลับไปสมัยก่อนจะแบบตื่นเต้นจะแบบกลัวจะแบบ แบบตื่นตระหนกอะไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะทำตัวยังไงไม่รู้จะทำหน้ายังไงเอามือวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะสวัสดีเขายังไงอะไรเงี้ยสมมตินะแบบกำลังหืนหอบหืนหอบอยู่คนเดียวนะคะแบบตื่นเต้นแบบใกล้ถึงเวลาแล้ว คุณผู้ชมคงนึกภาพเห็นเห็นได้ชัดแหละเพราะว่าในหนังหรืออะไรเงี้ยมันก็มีซีนทำนองนี้นะที่ คนที่เป็นแบบเนี้ยจะเข้าไปในห้องน้ำนะอาจจะล้างหน้าอาจจะแบบ ล้างมือหรืออะไรทำให้สดชื่นน่ะทำให้ตัวเองแบบเหมือนเหมือนรู้สึกสดชื่นขึ้นมาแล้วก็มองมองไปที่กระจกจ้องตัวเองในกระจกแล้วก็บอกว่า you can do it yes I can do it I can do it you know แบบพยายามเหมือนสะกดจิตตัวเองพยายามฮึบฮึบกับตัวเองว่าเฮ้ยเราทำได้สิวะเฮ้ยเราเราสู้ดีวะอะไรเงี้ยเราไม่มีปัญหาหรอกไปเหอะอะไรเงี้ยเรามั่นใจเรามั่นใจ แต่ถามว่าที่พูดมาเนี่ยมันตรงกันข้ามกับความรู้สึกข้างในใช่ไหมใช่แล้วทำไมถึงพูดตรงกันข้ามกลับมาเพราะตัวเองพลังกำลังจะพยายามสะกดจิตตัวเองให้ ให้ให้หายจากไออาการตระหนกตกใจนั้นน่ะแล้วก็ไปเป็นในสิ่งที่ตัวเองอยากให้เป็นก็คือเป็นคนมีความมั่นใจเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ใช่ไหมคะแล้วก็เดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วก็ มีการสัมภาษณ์ที่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมผ่านไปด้วยดีไม่ใช่ว่าไปตื่นตระหนกอะไรตรงหน้าคนที่สัมภาษณ์เราเนี่ยมันเป็นการสะกดจิตตัวเองอย่างหนึ่งแล้วมานาเลยเชื่อว่าคนที่ นาร์ซิสซิสต์ในกรณีนะ ที่มาพูดว่าตัวเองมีความสุขมีความสุขบ่อยๆ ทั้งที่เราก็เห็นว่าเขาไม่น่าจะใช่คนที่มีความสุขนะ ดูจากพฤติกรรม ดูจากการกระทำ ดูจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนนี้ มันก็คือการสะกดจิตอย่างหนึ่งหรือเปล่าที่เขาพยายามจะบอกว่าฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมีความสุข ฉันเป็นคนมีความสุข อะไรอย่างเงี้ย คือจะฝืนตัวเองให้เป็นให้มีความสุขให้ได้ เรื่องนี้มานาไม่ได้พูดเอออเองคนเดียวนะคะ นี่ค่ะหนังสือโปรดของมานานะ The Subtle Art of Not Giving a Fudge แล้วกันนะ <laughs> หน้า สามสิบสาม นะคะเขาคนนี้ค่ะ Mark Manson เขาเขียนไว้ว่า Nobody who is actually happy has to stand in front of a mirror and tell himself that he's happy ชัดเจนมาก นะ <laughs> คือ คนที่เขามีความสุข เขาตื่นมาเขาก็รู้สึกมีความสุข แล้วเขาก็ไปทำชีวิตของเขาไปดำเนินชีวิตของเขา จะไปกินกาแฟไปกินอาหารเช้า จะแต่งตัวไปทำงาน ไปถึงทำงานเขาก็มีความสุข เขาก็นั่งลงทำงานทำอะไรดำเนินชีวิตประจำวันของเขาไป เขาไม่ต้องมาหยุดแล้วบอกตัวเองจ้องตัวเองในกระจกบอกว่าฉันมีความสุข ฉันมีความสุข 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 เขาไม่ต้องทำอย่างนี้นะคะ โอเค ก็หวังว่าสิ่งที่มานาพูดให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็เคลียร์ข้อสงสัยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสงสัยเหมือนกันว่าทำไม นาร์ซิสซิสต์เขาจริงๆเขาไม่น่าจะมีความสุขแต่ทำไมเขาดูเหมือนมีความสุขจังนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ